สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอ เป็นเรื่องเล่าของหลวงตาท่านหนึ่ง ที่ท่านได้บุกเข้าไปบำเพ็ญศีลภาวนาในป่า และท่านก็ได้เจอกับเหตุการณ์แปลกๆในป่าแห่งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ติดตามรับฟังกันได้ในตอน หลวงตาธุดงค์ป่าเปรต เรื่องนี้ผมได้ฟังมาจากหลวงตาที่วัดเล่าให้ฟัง เมื่อสมัยที่ผม ไปบวชเป็นพระวัดป่าอยู่3 พรรษา ท่านเล่าว่าสมัยที่ท่านยังหนุ่มๆ ท่านชอบออกเดินธุดงค์ในป่า เพื่อเสาะแสวงหาพื้นที่ที่เงียบสงัดปลีกวิเวก ทำสมาธิบำเพ็ญศีลภาวนา ท่านเคยออกธุดงค์มาแล้วหลายต่อหลายที และก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ยึดติดในสถานที่นั้นๆ ท่านจึงได้เห็นธรรมชาติ และได้เห็นวัฏจักรชีวิตมากมาย แต่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านได้พบเจอเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวครั้งแรกในชีวิต ที่ท่านได้ออกเดินธุดงค์ในป่าเลยก็ว่าได้ วันนั้นท่านได้เดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึกคนเดียวตามปกติ การเดินธุดงค์ในครั้งนี้ ท่านไม่ได้คิดว่าจะเข้าไปนานกี่วันกี่เดือน ท่านเดินทางไปเรื่อยๆ เมื่อพบกับสถานที่สงบเงียบ เช่นใต้ต้นไม้ใหญ่หรือถ้ำ ท่านก็จะหยุดปักกลดที่นั่น หลวงตาเดินไปตามทางด้วยท่าทีที่สำรวม เท้าเปล่าของท่านเหยียบย่ำลงบนดินชื้นแฉะ และถูกปูทับด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาอีกที ท่านเดินแบกกลดและย่ำเข้าไปด้านในป่าลึกเรื่อยๆ จากปากทางเข้าป่าที่ท่านได้ยินเสียงนกร้องจิบๆอยู่นั้น มันดูไร้พิษสงแต่พอเดินเข้ามาไกลเท่าไหร่ ภายในเสียงนกน้อยที่ได้ยินนั้น มันก็เริ่มมีเสียงของสัตว์ใหญ่เข้ามาผสม ท่านเดินต่อไปโดยไม่ได้ไหวหวั่น ภายในใจก็ภาวนาแผ่เมตตาไปให้เหล่าสรรพสัตว์พวกนั้น จนกระทั่งท่านเดินมาถึงที่จุดหนึ่งของป่า ซึ่งมีทางแยกให้ไปได้สองทาง โดยที่มีต้นไม้สูงใหญ่คั่นอยู่ตรงกลาง คราแรกท่านเลือกที่จะเดินเข้าไปทางฝั่งขวา เพราะเห็นว่าด้านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ และร่มรื่นกว่าอีกทางหนึ่ง ปากทางเป็นเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวต้นไม้หลายรอบ อีกทั้งยังไม่มีต้นไม้ใหญ่บดบังแสงอาทิตย์ยามบ่ายอีกด้วย แต่พอท่านตัดสินใจแบบนั้น ท่านกลับได้ยินเสียงขู่คำรามของอะไรบางอย่าง มันคล้ายกับเสียงของเสือดังเล็ดลอดให้ได้ยิน ซึ่งท่านก็ยังไม่ได้ก้าวขาเข้าไป ท่านจึงเบี่ยงตัวเองเดินไปทางซ้ายแทน ท่านเป็นผู้บำเพ็ญศีล มามือเปล่า หากโดนสัตว์ป่าเข้ามาทำลาย ท่านไม่อยากจะสู้ หรือเกิดเหตุที่ให้ต้องทำร้ายสัตว์เหล่านั้น ดังนั้นถ้าเลี่ยงได้ท่านก็จะเลี่ยงมากกว่า และเมื่อเดินทางมายังป่าทางด้านซ้าย มันก็ช่างแตกต่างจากป่าทางเข้าโดยสิ้นเชิง เสียงของเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ไม่ค่อยมีให้ได้ยินมากนัก จะมีก็แต่เสียงหลีดหลิงเลไลและเสียงสายลมที่พัดหวีดหวิวบอกถึงความสงบเงียบ ดังที่พระท่านต้องการไว้ไม่มีผิด ท่านจึงคิดว่าหากเจอต้นไม้ใหญ่ ที่มันสามารถให้ร่มเงา และบดบังแสงแดดได้เป็นอย่างดี ท่านจะปรากฏเสียที่นี่ซะเลย แต่ว่าตั้งแต่เดินเข้ามา ท่านก็เจอกับต้นไม้ที่แห้งแล้ง ไร้กลีบดอกและใบไม้ปกคลุมอยู่เหนือศีรษะ ความแตกต่างจากป่าที่เดินผ่านมาในตอนนั้น ท่านไม่ได้รู้สึกเอะใจอะไร เพราะคิดว่ามันคงจะเป็นธรรมชาติของป่า บรรยากาศที่นี่เย็นสบาย ทั้งๆที่มีแสงแดดส่อง ทำให้ท่านเดินได้อย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือเพลียแดดซะก่อน แต่พอเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่าอีกเรื่อยๆ จากความเย็นสบายก็เริ่มกลายเป็นความเย็นยะเยือก ต้นไม้ที่พบผ่านก็สูงใหญ่เสียดฟ้าเรียงรายกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั่วทั้งป่าเงียบสงบราวกับป่าช้าก็มิปาน เสียงเสียดสีอิดอัดของต้นไม้มันก็พอได้ยินเป็นละลอกละลอก สายลมเอื่อยวูบหนึ่งพัดเข้ามาชวนให้ขนหัวลุก ความกลัวเล็กๆถูกจุดติดขึ้นมาในหัวใจ ทำให้ท่านคิดว่ามันเป็นเพียงจิตปรุงแต่ง ไม่มีอะไรทั้งนั้น นี่มันก็แค่ธรรมชาติ ท่านจึงเดินจงกรมต่อไปเรื่อยๆอย่างหาจุดที่สิ้นสุดไม่ได้ ระหว่างทางที่กำลังเดินไปอย่างสงบ มันก็มีเสียงแสกๆดังขึ้นมา มันเหมือนกับว่ามีสัตว์บางตัว หุบหายเข้าไปในพุ่มไม้อย่างไรอย่างนั้น ท่านเหลือบไปมองเล็กน้อย และเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไร จึงมองตรงไปยังด้านหน้าอีกครั้ง ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดไปเองหรือเปล่า เพราะจู่ๆท่านก็รู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจดจ้องมองมาที่ท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจ หรือหันไปมองอย่างระแวดระวังแต่อย่างใด ท่านคิดว่าท่านมาดีมาเดินธุดงค์และไม่ได้มาล่วงเกินผู้ใด แต่เมื่อเดินต่อไปอีกความรู้สึกเหมือนมีใครหลายๆคนจดจ้องมองมาที่ท่านก็เริ่มเกิดทวีคูณขึ้นมาอีกจากเดิม มันคงจะไม่ใช่เพราะความเงียบจากป่าแห่งนี้หรอกเพราะท่านเคยไปมาแล้วหลายแห่ง และก็ไม่เคยรู้สึกเฉกเช่นนี้เลยสักครั้ง ความรู้สึกที่ว่าป่าแห่งนี้ต้องมีอะไรบางอย่าง แต่กระนั้นท่านก็ไม่ใช่คนที่หวั่นไหวกับสิ่งลี้ลับอยู่แล้ว ท่านจึงเดินทางต่อไปอย่างไม่หันหลังกลับมาทางเดิม ท่านมาดีจริงๆอย่างไรเสียเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา จะต้องเห็นและคุ้มครองท่านอยู่แล้ว ท่านคิดในใจแบบนั้นเพื่อความสบายใจ และเมื่อเวลายามค่ำใกล้เข้ามา ดวงอาทิตย์เปลี่ยนสลับกับดวงจันทร์ เมื่ออยู่ภายในป่าดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะมืดเร็วกว่าปกติ แสงแดดที่สาดส่องกิ่งไม้ และลอดเข้ามาพอเห็นบ้างประปราย ท่านรีบหาที่ปักกลด เมื่อแสงสุดท้ายหมดลง ท่านก็มองเห็นเป็นป่าที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ไม่ไกลจากท่าน จากนั้นท่านก็รีบเร่งเท้าเดินไป และท่านก็ได้เจอกับลานกว้างโล่งเตียน มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งอยู่ด้านหลัง สภาพป่าโดยรอบๆน่าปักกลดที่นี่เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าที่นี่สงบไหลซึ่งเสียงของสรรพสัตว์แม้แต่เสียงของแมลงตัวเล็กก็ไม่ค่อยได้ยิน ท่านเลยตัดสินใจปักกลดณที่แห่งนี้ มันช่างเป็นโชคดีของท่านเสียจริงๆ หลวงตานั่งลงพักจิบน้ำเล็กน้อย ขณะนั้นรอบกายยังไม่มีสิ่งใดมารบกวน นอกเสียจากต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังของท่าน ซึ่งมันก็สั่นไหวแปลกๆราวกับว่ามีใครมาเขย่า และมันก็มีอาการเพียงแค่ต้นเดียว แต่ท่านก็ไม่ได้คิดมาเก็บไว้ในใจ ท่านเริ่มทำพิธีนั่งสมาธิกรรมฐาน ลมหนาววูบหนึ่งพัดผ่านท่านครั้งแล้วครั้งเล่า มันสร้างความรู้สึกพิศวงอยู่หลายต่อหลายครั้ง เสียงหวีดหวิวที่วังเวงของสายลม คลอไปกับเสียงเสียดสีของต้นไม้ แม้ว่าจะดูเหมือนสงบเหมาะแก่การนั่งสมาธิเพียงใด แต่มันก็ทำให้ท่านรู้สึกจิตใจไม่ค่อยสงบอยู่บ่อยครั้ง มันให้ความรู้สึกแปลกประหลาดและไม่ปลอดภัย แต่มันเพราะสาเหตุใดท่านก็ไม่อาจจะทราบได้ สุดท้ายแล้วท่านก็เอาชนะความกลัว จนจิตใจสงบขึ้นมากกว่าเดิม ท่านนั่งหลับตาอยู่นานโดยไม่ได้ลืมตาขึ้นเสียก่อน บรรยากาศแปลกๆก็เริ่มจางหายไปเช่นเดียวกัน และอาจจะเป็นเพราะเจ้าป่าเจ้าเขา คงจะได้เห็นแล้วว่าท่านไม่ได้มาทำอะไร จึงไม่คิดที่จะทำลายท่าน แถมหนำซ้ำยังปกป้องดูแลท่านอีกด้วย จนเวลากลางคืนย่างเข้ามา ดวงจันทร์ทอแสงประกาย จนพอมองเห็นรอบๆป่าได้อย่างสนิทใจ จากป่าที่สงบในคราแรกต้นไม้ก็เริ่มพัดไหวอย่างรุนแรงมากขึ้น เศษฝุ่นและใบไม้ปลิวล่องลอยอยู่ในอากาศ คลับคล้ายคลับคลาว่าพายุจะเข้า แต่ท้องฟ้านั้นกลับปลอดโปร่งโล่งสบายไร้เมฆฝน ต้นไม้ด้านหลังของท่านสั่นไหวขึ้นมาอีกครั้ง มันสั่นไหวแบบแปลกประหลาด ใบไม้ที่ปกคลุมอยู่เหนือศีรษะของท่านล่วงหล่นลงมาตามแรงเขย่าของต้นไม้ เสียงสอกๆแสกๆเหมือนหลายคนเดินเหยียบกิ่งไม้แห้งดังเข้ามายังโสตประสาท แต่เพราะท่านหลับตาจึงไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ เหมือนเดิมธรรมชาติรอบด้านรบกวนท่านเพียงประเดี๋ยวเดียว ทุกอย่างก็เงียบสงบลงอีก แต่ต่อมานี่สิทำให้ท่านเสียสมาธิจนไม่สามารถฝืนหลับตาทำสมาธิได้อีกต่อไป ท่านบอกว่าระหว่างที่นั่งกรรมฐานอยู่นั้น จู่ๆมันก็มีเสียงร้องหวีดหวิวดังขึ้นมา เสียงมันดังขึ้นสะท้อนทั่วทั้งป่า ฟังดูเหมือนจะเป็นเสียงของคนกรีดร้องอย่างโหยหวน แต่เหมือนกับว่าใครคนนั้นโดนปิดปากเอาไว้ จนเสียงดังออกมาแบบแปลกๆพิลึกพิลั่น ท่านเริ่มใจคอไม่ค่อยดี เพราะเสียงแบบนั้นในป่าในเขา มันไม่ได้เกิดจากสิ่งมีชีวิตแน่นอน แต่ท่านก็ใจแข็งและบำเพ็ญศีลภาวนาต่อไป สักพักเสียงร้องหวีดหวิวเมื่อสักครู่ก็หยุดลง ทำให้ท่านโล่งใจขึ้นมานิดหน่อย ผ่านไปแค่แป๊บเดียวเสียงประหลาดนั้นก็ดังขึ้นมาอีก แต่ในคราวนี้มันดังมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันเสียดหูจนท่านต้องยกมือมาปิดหูเอาไว้ ลมพายุพัดโหมกระหน่ำจนกลดที่ปักเอาไว้บนดินของท่านสั่นไหว เมื่อท่านลืมตาขึ้นมอง ปรากฏเป็นภาพของก้านอะไรบางอย่างอยู่เต็มพื้นดิน ตอนแรกนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งกว้าง ท่านมองตามมันไปเรื่อยๆมองเลยต้นไม้ที่สูงขึ้นไปอีกจึงได้รู้ว่าท่านกำลังเผชิญอยู่กับผีเปรต พวกมันยืนเรียงรายทั่วทั้งป่าเต็มไปหมด ทำเอาขนลุกตั้งชันขึ้นมา กลิ่นเน่าเหม็นเหมือนซากศพที่เกิดจากพวกมัน ลอยมาแตะจมูกของท่าน จนท่านต้องเอามือข้างหนึ่งมาปิดจมูกเอาไว้ ร่างกายของพวกมันสูงยาว ซูบผอมจนเหมือนกระดูกเดินได้ แขนขาลีบมือเท้าใหญ่เคลื่อนที่ด้วยความเชื่องช้าเหมือนกับคนไม่มีแรง ซึ่งคงจะเป็นเพราะไม่ได้กินอะไรเลย ใบหน้าและรูปร่างพวกมันแต่ละตนไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด แต่ที่เห็นชัดก็คือปากของมันเล็กจูอยู่กลางศีรษะ จึงทำได้เพียงส่งเสียงร้องหวีดหวิวได้อย่างเดียว ปากของเปรตบางตนที่ท่านเห็นบางตนก็มีไฟลุกท่วมอยู่ตลอดเวลา บางตนก็มีหนอนเน่าชอนไชอย่างน่าขยะแขยง ส่วนดวงตาที่ปูดโปนเหมือนกับตาปูที่พร้อมที่จะถลนออกมาจากเบ้า นอกจากเปรตที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับคนแล้ว บางตนก็มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับสัตว์ เหมือนกับที่ตำราบอกไว้ไม่มีผิด แม้ว่ารูปร่างของมันจะมีความแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่พวกมันมีเหมือนกันคือความหิวโหยและความทุกข์ทนทรมาน ลมหนาวที่พัดมาเป็นวูบๆจนท่านรู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลานั้น ท่านเพิ่งรู้ว่ามันเกิดจากพวกเปรตเหล่านั้นตวัดมือพัดผ่านตรงหน้าท่านไป ส่วนต้นไม้ด้านหลังมันเขย่าแปลกๆนั่นก็เพราะมีเปรตตนหนึ่งคอยเขย่าเพื่อให้ท่านรับรู้ถึงตัวตน นั่นเป็นครั้งแรกเลยที่ท่านได้เจอกับผีเปรตในป่า ผีเปรตหลายสิบตนยืนอยู่รอบๆกลดของท่าน พวกมันพยายามปัดป่ายเข้ามาในกลดของท่านด้วยความหิวโหย บางตนก็พยายามที่จะเขย่าและพังกลดของท่านแต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรหลวงตาได้ เพราะว่าพวกมันบุญไม่ถึงมือที่ปัดเข้ามาก็เป็นเพียงเงาและสายลมที่พัดผ่านไปเพียงแค่เท่านั้น แต่มันก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะทำร้ายหลวงตา จนหลวงตาบำเพ็ญเพียรต่อไปไม่ได้ พวกมันเริ่มเกลี้ยวโกรธเพราะทำหลวงตาอะไรไม่ได้เลย นอกจากจะร้องหวีดวิว และเสียงร้องหวีดวิวก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆตามแรงอารมณ์ สายลมที่ยิ่งพัดโหมกระหน่ำแรงมากขึ้น จนหลวงตาต้องยึดจับกลดเอาไว้ กลัวว่ากลดนั้นจะปลิว หลวงตาพยายามตั้งสติไม่ให้หวั่นไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า หลังจากนั้นหลวงตาท่านจึงได้บอกกับเหล่าผีเปรตทั้งหลายเหล่านั้น โยมอย่ามารบกวนการบำเพ็ญศีลภาวนาของอาตมาเลยจะเป็นบาปซะเปล่าๆที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อย่างทุกข์ทนทรมานไม่พออีกหรือ และเมื่อได้ยินแบบนั้นพวกมันจึงค่อยๆพากันสงบแต่ก็ไม่ได้หยุดการกระทำทั้งหมดเสียเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากนั้นหลวงตาก็พูดต่อไปอีกว่า เดี๋ยวอาตมาจะบำเพ็ญศีลเพื่อให้พวกโยมได้พ้นทุกข์กันนะ หลังจากที่หลวงตาบอกพวกมันไปแบบนั้น ทุกอย่างก็เริ่มเงียบสงบ ไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวนอีก สายลมรุนแรงค่อยๆกลับเข้าสู่ภาวะปกติ หลวงตาจึงอยู่ในท่าที่สำรวม ค่อยๆหลับตาและนั่งกรรมฐานต่อไป พวกมันยืนจดจ้องไปทางหลวงตา ก่อนที่ร่างของพวกมันจะค่อยๆหายไป ไม่เหลือให้เห็นแม้แต่สักตัวเดียว แม้ว่าเหตุการณ์จะสงบลง แต่ความวิวในใจยังมีเหลืออยู่ เพราะต่อให้เปรตไม่ปรากฏตัวให้ท่านเห็น แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะหายไปไหน พวกเปรตเหล่านั้นยังคงรอคอยที่จะกินบุญที่หลวงตาส่งไปให้อยู่ บางตนก็สามารถรับบุญครั้งนี้ได้ ส่วนบางตนที่บาปหนามากๆ ก็ไม่สามารถรับบุญเหล่านี้ได้เช่นกัน พวกเปรตบางตนยังคงส่งเสียงร้องหวีดหวิวออกมาเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่มากเท่าเดิมแล้ว หลวงตาท่านสวดมนต์และแผ่เมตตาไปให้ตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินและไม่เห็นอะไรเลยตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้า หลวงตาก็ลุกขึ้นมาเก็บย่ามและกลดเตรียมตัวที่จะเดินทางต่อ ท่านคงจะปักหลักที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว แต่ก่อนที่ท่านจะเดินจากไปจากที่นี่ ท่านก็เพิ่งเห็นว่าบริเวณแถวนั้น มันมีรอยเท้าใหญ่คล้ายรอยเท้าคนอยู่ ซึ่งท่านไม่ได้สังเกตเลยในตอนแรก จากนั้นท่านก็ธุดงค์ต่อไป และท่านก็ไม่ได้กลับออกจากป่าในทางเดิม แต่ท่านยังเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งออกจากป่าที่แห้งแล้ง เจอกับต้นไม้ที่ร่มรื่นอีกครั้งหนึ่ง เสียงนกน้อยเริ่มแว่วมาให้ได้ยิน มันทำให้ท่านรู้สึกสดชื่นขึ้นมาอีกครั้ง สุดท้ายก่อนออกจากสถานที่ตรงนั้น ก็มีสายลมวูบวิว พัดผ่านเข้ามาเหมือนกับว่ารับรู้สิ่งที่ท่านทำให้ ท่านเดินออกไปเรื่อยๆ ไม่นานก็พบเข้ากับหมู่บ้านของชาวป่าแห่งหนึ่ง ท่านจึงเข้าไปบิณฑบาต และท่านก็ได้เจอกับชาวบ้านส่วนหนึ่ง ซึ่งก็นิมนต์ท่านเพื่อใส่บาตร หลังจากนั้นจึงมีโอกาสได้ถามถึงป่าที่ท่านเพิ่งได้เจอมา และหลวงตาเองก็เล่าให้ชาวบ้านฟัง ในสิ่งที่ท่านได้เผชิญมาเหมือนกัน จนได้ความว่าป่าแห่งนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าป่าเปรต เพราะว่าสถานที่นั้นเต็มไปด้วยผีเปรตมากมายวนเวียนร้องขอส่วนบุญ เคยมีชาวบ้านในหมู่บ้านเจอกันมานักต่อนักแล้ว ส่วนใครที่หลงเข้าไปนั้น เมื่อออกมาได้ก็จับไข้หัวโกรนกันหมด หรือแม้แต่กระทั่งตอนกลางคืน หากใครออกมาตอนดึกๆ ก็จะได้ยินเสียงหวีดหวิวของพวกเปรตพวกนั้น ดังแว่วออกมาจากป่าจนถึงหมู่บ้านเลยบางครั้งก็มี จึงไม่ค่อยมีใครออกจากบ้านในเวลากลางคืน หรือว่าผ่านป่าแห่งนั้นสักเท่าไหร่ หากมีเหตุที่จะต้องผ่านไปจริงๆ เขาจะใช้ทางเลี่ยงแทน หลังจากที่ได้ยินดังนั้น หลวงตาท่านก็ไม่ได้เข้าไปยุ่มย่ามในป่าแห่งนั้นอีกเลย ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนหลวงตาธุดงค์ป่าเปรต ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าสำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ